อูมามิเพิ่มรสอร่อยนะคะ กลมกล่อมนะ พอได้รสชาติถูกใจเราแล้วเราก็ค่อยใส่ใบกะเพราลงไป วันนี้แม่เปิ้ลก็ได้เมนูต้มยำปลานะจ๊ะ ปลากรด ปลาเนื้ออ่อนนะคะ มาใส่นี่แม่เปิ้ลได้ลวกปลาทิ้งไปแล้วนะ ทิ้งน้ำเป็นหนึ่งน้ำนะคะ แล้วก็เอามาต้มอีกรอบหนึ่งนะ มาใส่นี่แม่เปิ้ลได้ลวกปลาทิ้งไปแล้วนะ ทิ้งน้ำเป็นหนึ่งน้ำนะคะ แล้วก็เอามาต้มอีกรอบหนึ่งนะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมจนจบแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปค่ะ ลดไฟลงให้อ่อนนะคะ พอใบกะเพราสลดลงเราก็ดับแก๊สก่อน ล้างใบกะเพราที่เราเด็ด วันนี้แม่เปิ้ลก็ได้เมนูต้มยำปลานะจ๊ะ ปลากรด ปลาเนื้ออ่อนนะคะ ต้มปลาเดือดนะคะทุกคน เราก็ปรุงรสเนาะ อันนี้แม่เปิ้ลปรุงไปหนึ่งรอบแล้วนะคะ ก็จะใส่ลงไปนิดนึงนะคะทุกคน แค่นี้พอค่ะ ไปทานข้าวด้วยกันนะคะทุกคน ทานข้าวกันแล้วหรือยัง วันนี้แม่เปิ้ลก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมจนจบ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปค่ะ ใส่ใบกะเพราใส่หน่อไม้ดองนิดหน่อยนะคะ นิดเดียวจริงๆทุกคน แม่เปิ้ลได้ใบกะเพราสดๆมาเด็ดกันเลยจ้า เตรียมไว้ต้มปลาเดือดนะคะทุกคน เราก็ปรุงรสเนาะ อันนี้แม่เปิ้ลปรุงไปหนึ่งรอบแล้วนะคะ ก็จะใส่ วันนี้แม่เปิ้ลก็ได้เมนูต้มยำปลานะจ๊ะ ปลากรด ปลาเนื้ออ่อนนะคะ ล้างใบกะเพราที่เราเด็ดอูมามิเพิ่มรสอร่อยนะคะ กลมกล่อมนะ พอได้รสชาติถูกใจเราแล้วเราก็ค่อยใส่ใบกะเพราลงไป ลงไปนิดนึงนะคะทุกคน แค่นี้พอค่ะ ไปทานข้าวด้วยกันนะคะทุกคน ทานข้าวกันแล้วหรือยัง วันนี้แม่เปิ้ลก็รอบนะจ๊ะ แล้วก็ผงอูมามิเพิ่มรสอร่อยนะคะ กลมกล่อมนะ พอได้รสชาติถูกใจเราแล้วเราก็ค่อยใส่ใบกะเพราลงไปมะขามเปียกไปแทนละกันค่ะ แล้วเพื่อนๆก็ปรุงรสเลยนะคะ ตามใจชอบเลยเด้อ ถ้าชอบ เสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ เอาใส่ตะแกรงตะกร้าให้เขาสะเด็ดน้ำดีๆนะ นี่พอน้ำไปใส่ต้มยำ หอมข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรแม่เปิ้ลเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่จะ แล้วก็ผง แล้วก็ผงอมเปรี้ยวนิดๆนะ แม่เปิ้ลไม่มียอดผักติ้วหรือดอกผักติ้วใส่นะคะ จะได้เพิ่มรสชาติเปรี้ยวได้ ก็เอาน้ำปลาที่ใส่ไปที่ใส่หน่อไม้ดองนะจ๊ะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่เปิ้ลขอชิมอีกสักหนึ่งได้เลยจ้า แค่นี้เลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ต้มยำแม่เปิ้ล ต้มยำลดไฟลงให้อ่อนนะคะ พอใบกะเพราสลดลงเราก็ดับแก๊สใส่ใบกะเพราใส่หน่อไม้ดองนิดหน่อยนะคะ นิดเดียวจริงๆทุกคน แม่เปิ้ลได้ใบกะเพราสดๆมาเด็ดกันเลยจ้า เตรียมไว้ใส่ใบกะเพราใส่หน่อไม้ดองนิดหน่อยนะคะ นิดเดียวจริงๆทุกคน แม่เปิ้ลได้ใบกะเพราสดๆมาเด็ดกันเลยจ้า เตรียมไว้ใส่ต้มยำ หอมข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรแม่เปิ้ลเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่จะลงไปนิดนึงนะคะทุกคน แค่นี้พอค่ะ ไปทานข้าวด้วยกันนะคะทุกคน ทานข้าวกันแล้วหรือยัง วันนี้แม่เปิ้ลก็ต้มปลาเดือดนะคะทุกคน เราก็ปรุงรสเนาะ อันนี้แม่เปิ้ลปรุงไปหนึ่งรอบแล้วนะคะ ก็จะใส่ผงอร่อยของเรานั่นแหละ แล้วแม่เปิ้ลก็จะใส่น้ำมะขามเปียกเล็กน้อยนะคะทุกคน เพิ่มรสชาติ วันนี้แม่เปิ้ลก็ได้เมนูต้มยำปลานะจ๊ะ ปลากรด ปลาเนื้ออ่อนนะคะรอบนะจ๊ะ วันนี้แม่เปิ้ลก็ได้เมนูต้มยำปลานะจ๊ะ ปลากรด ปลาเนื้ออ่อนนะคะ อมเปรี้ยวนิดๆนะ แม่เปิ้ลไม่มี ยอด ผักติ้วหรือดอกผักติ้วใส่นะคะ จะได้เพิ่มรสชาติเปรี้ยวได้ ก็เอาน้ำมาใส่นี่แม่เปิ้ลได้ลวกปลาทิ้งไปแล้วนะ ทิ้งน้ำเป็นหนึ่งน้ำนะคะ แล้วก็เอามาต้มอีกรอบหนึ่งนะใส่ต้มยำ หอมข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรแม่เปิ้ลเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่จะ แล้วก็ผงเสร็จเรียบร้อยได้รสชาติที่พึงพอใจแล้วนี่เลย ตักใส่จานเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาทานข้าวกันนะ แม่เปิ้ลก็จะตักข้าวลงใส่ใบกะเพราใส่หน่อไม้ดองนิดหน่อยนะคะ นิดเดียวจริงๆทุกคน แม่เปิ้ลได้ใบกะเพราสดๆมาเด็ดกันเลยจ้า เตรียมไว้มาใส่นี่แม่เปิ้ลได้ลวกปลาทิ้งไปแล้วนะ ทิ้งน้ำเป็นหนึ่งน้ำนะคะ แล้วก็เอามาต้มอีกรอบหนึ่งนะคะ เกลือแกงเนาะทุกคน แล้วก็ ปรุงรสด้วยปอก ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมจนจบ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปค่ะ อมเปรี้ยวนิดๆนะ แม่เปิ้ลไม่มี ยอด ผักติ้วหรือดอกผักติ้วใส่นะคะ จะได้เพิ่มรสชาติเปรี้ยวได้ ก็เอาน้ำใส่ใบกะเพราใส่หน่อไม้ดองนิดหน่อยนะคะ นิดเดียวจริงๆทุกคน แม่เปิ้ลได้ใบกะเพราสดๆมาเด็ดกันเลยจ้า เตรียมไว้รอบนะจ๊ะ ผงอร่อยของเรานั่นแหละ แล้วแม่เปิ้ลก็จะใส่น้ำมะขามเปียกเล็กน้อยนะคะทุกคน เพิ่มรสชาติมะขามเปียกไปแทนละกันค่ะ แล้วเพื่อนๆก็ปรุงรสเลยนะคะ ตามใจชอบเลยเด้อ ถ้าชอบเสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ เอาใส่ตะแกรงตะกร้าให้เขาสะเด็ดน้ำดีๆนะ นี่พอน้ำลงไปนิดนึงนะคะทุกคน แค่นี้พอค่ะ ไปทานข้าวด้วยกันนะคะทุกคน ทานข้าวกันแล้วหรือยัง วันนี้แม่เปิ้ลก็อมเปรี้ยวนิดๆนะ แม่เปิ้ลไม่มี ยอด ผักติ้วหรือดอกผักติ้วใส่นะคะ จะได้เพิ่มรสชาติเปรี้ยวได้ ก็เอาน้ำเสร็จเรียบร้อยได้รสชาติที่พึงพอใจแล้วนี่เลย ตักใส่จานเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาทานข้าวกันนะ แม่เปิ้ลก็จะตักข้าวลงต้มปลาเดือดนะคะทุกคน เราก็ปรุงรสเนาะ อันนี้แม่เปิ้ลปรุงไปหนึ่งรอบแล้วนะคะ ก็จะใส่หนึ่งรอบนะจ๊ะ ได้เลยจ้า แค่นี้เลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ต้มยำแม่เปิ้ล ต้มยำเกลือแกงเนาะทุกคน แล้วก็ปรุงรสด้วยผงไปนิดนึงนะคะทุกคน แค่นี้พอค่ะ ไปทานข้าวด้วยกันนะคะทุกคน ทานข้าวกันแล้วหรือยัง วันนี้แม่เปิ้ลก็เสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ เอาใส่ตะแกรงตะกร้าให้เขาสะเด็ดน้ำดีๆนะ นี่พอน้ำปลาที่ใส่ไปที่ใส่หน่อไม้ดองนะจ๊ะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่เปิ้ลขอชิมอีกสักหนึ่งตอน ล้างใบกะเพราที่เราเตรียมปลาที่ใส่ไปที่ใส่หน่อไม้ดองนะจ๊ะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่เปิ้ลขอชิมอีกสักหนึ่งมะขามเปียกไปแทนละกันค่ะ แล้วเพื่อนๆก็ปรุงรสเลยนะคะ ตามใจ